จะไปเกาะแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะไปเกาะแล้วคุณผู้ชมเด๋วเกาะอะไรก็ไม่รู้อะเกาะกูดนั้นสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับเกาะอะไรเกาะอะไรก็ไม่รู้กูดเกาะอะไรเกาะใช่ครับเกาะกูดนะครับ โอเคเราจะมาดูน้ำกันนะครับว่ามันจะใสขนาดไหนสวัสดีนนี้เราก็อยู่ใช่องวันนี้ไปอยู่ที่ไหนครับทะเลกูน้ำใสไหมครับในดุด่นวันนี้น้ำใสไหมครับใสมากแล้ววันนี้น้องไว้จะทำอะไรครับ ขอรองเท้าก่อนก็นได้ครับไปรุ่นวันนี้นะครับคุณพ่อกับน้องว้อยนะครับจะมาทำการวิ่งแข่งกันไปถึงนู่นนะครับชายหาดเริ่มยัางวันทูซีไรโกโอ้โหเร็วมากโอ้โห ใครชนะครับใครชนะถามก่อนผมครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกชนะพ่อ,พอดีใจไหมครับดีใจแล้ววันนี้สนุกไหมครับสนุกอไม่จมก่อนไปวิ่งไป ณแม่เป็นไงครับคุณแม่โอ๋ยเหนื่อยแล้วอ่啊ดูนะครับวันนี้เมื่อวานคุณแม่ไปต่อขนตามานะครับเป็นไงครับลูกชายขนตาแม่เป็นไงก็น่ารักก็อะไรนะก็น่ารักก็น่ารักเลยเหรอใช่แต่มันด้วยไงเออมีตาพิเศษด้วยนะ ไปไมึงไไทำายมองทำอย่างนี้ด้วยทำแบบที่แม่บอกเยี่ยมอ่ะเยี่ยมมองกล้องด้วยครับ hang on